โรงพยาบาลฝางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เปิดห้องปฏิบัติการงานธนาคารเลือดเพิ่มศักยภาพในการดูแลผู้ป่วย ที่อาคารผู้ป่วยนอกอุบัติเหตุโรงพยาบาลฝางตำบลเวียงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลนายอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดห้องปฏิบัติการงานธนาคารเลือดโรงพยาบาลฝางเพื่อเพิ่มศักยภาพงานธนาคารเลือดให้เป็นไปตามมาตรฐานเกณฑ์ศักยภาพระบบบริการห้องปฏิบัติการทางการแพทย์เพื่อเตรียมส่วนประกอบโลหิตให้มีปริมาณระบบโลหิตสำรองคงคลังเพียงพอต่อความต้องการของผู้ป่วยและรองรับการผ่าตัด
ทั้งนี้โรงพยาบาลฝางได้ยกระดับเป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาดเล็กนะครับตั้งแต่ปี 2558 มีการเพิ่มขีดความสามารถและศักยภาพรวมถึงแพทย์เฉพาะทางสาขาหลักให้ครอบคลุมสภาพปัญหาเพื่อดูแลประชาชนใน 3 อำเภอได้แก่อำเภอฝางอำเภอแม่อายอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่เป็นไปตามยุทธศาสตร์กระทรวงสาธารณสุขและแผนพัฒนาศักยภาพของจังหวัดเชียงใหม่แต่ปัจจุบันการบริการที่ยังเป็นปัญหาคือส่วนประกอบโลหิตไม่เพียงพอทำให้โรงพยาบาลต้องส่งตัวผู้ป่วยไปรักษายังโรงพยาบาลในจังหวัดเชียงใหม่สถิติการให้บริการในปีที่ผ่านมาพบว่ามีการใช้โลหิตและส่วนประกอบโลหิตสูงถึง 5,000 ยูนิตต่อปีจึงเกิดปัญหาความไม่พอเพียงของการให้บริการในส่วนประกอบโลหิตการตั้งธนาคารเลือดของโรงพยาบาลฝางจะช่วยให้การดูแลประชากรในพื้นที่ 3 อำเภอนี้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะก็อยากขอเชิญ